ทีวีแล้วอ่ะ โอ้โหทีวี2คน คนสิงคโปร์ด้วย
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e c o m นะครับ จุ๊บๆ
วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือน สามารถติดต่อด้วยการสแกน QR Code Line หรือสามารถเข้าร่วมดิสของเราได้เลย ด่านนี้โทเทมก็ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดก็บ้าแล้วดูดิ <laughs> การันตีบึ้มอ่ะ นี่อยู่นี่คนหนึ่ง โอ้โหฉีกหมดเลยเข้ามาเล็กป่ะน่ะ
Oh my god, thank you. Who? Who is this?
ตักหลังบ้านเลย เอ้ย อ๋อ ออกมานี่ หลอกด้วย อย่างเท่ หลอกแบบเท่ๆมาก่อน
Oh my god, I'm scared. Help. <laughs> Fishy.
Alright, you perform.
<laughs>
น่าต้องเอาคุมเครื่องนะ ไล่อย่างนี้ไม่ได้ เขาน่าต้องฉีกเลยในตามสเต็ปเขา นี่ไง ตามสเต็ปเขาต้องฉีกเลย ตักบ้านก่อน เรียบร้อย
I think it's a hex build.
Oh, it's a knight ah.
Yeah, it's a knight. He has a hex build.
Oh, I feel betrayed.
I'm gonna open it right now.
I feel betrayed.
อ๋อ กลืนกินหายด้วย ไอ้เหี้ย กลืนกินหายอันแรกด้วยอ่ะ ไม่ได้เล่นทุกคน อดเล่นกลืนกินตามเคย คือมันหนึ่งใน คือมัน50-50นะ แต่แบบ โอ้โหโคตรโกรธ โกรธแบบโกรธจริง คือแบบ50-50อ่ะ แต่ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เขาฉีก ออกมานี่ นี่อยู่นี่ ไปไหน ข้างหน้าต้องฉีกตามเต็ปเขา นี่ไง ฉีก ไม่วน คือจะนายแพ้ฉีกมาก ถ้าเกิดยังวนที่เดิมนะ คือเรียบร้อย <laughs> ครับพี่ ยอมแล้วก็ได้ โดน แล้วก็ตายยาก โอ้
I'm not there.
<laughs>
Where are you?
Why me? <laughs>
Oh.
<laughs> Why me? <laughs>
ผมว่าใส่มูริมาน่าจะโอเคกว่าปะ กว่าเล่นอย่างเงี้ย คือหายหมดเลยอ่ะ พูดจริงใส่มูริมาน่าจะคุ้มกว่า น่าฉีกนี่ไง ทีเนี้ยเซอร์แก้ The Knight กันง่ายมากๆแล้วตอนนี้ เขาแทบจะไม่ค่อยแบบบนที่เดิมกันแล้วตอนนี้ แล้วทำไมกวางยังอยู่วะเนี่ยถามจริงกวางยังอยู่แบบโอ้โหอยู่แบบหรูๆเท่ๆเลย โอ้โหเด็กแว้นข้างบ้าน เด็กแว้นข้างบ้านนี่คือแบบ โอ้ที่เดิมดิ ต้องฉีกอะ นี่ไง เอา มาเพื่อน โทเทมกรีดก็หาย โทเทมกรีด โทเทมกรีดยังหายเลยคิดเอาเถอะ เห็นคนอยู่ไกล เจอปะไม่น่าเจอ เออ
Okay, not me, not me. Don't chase me, don't chase me. Don't chase me.
คุณมึงจะตายแล้วนะเอด้า เอด้าจะตายแล้วนะ เอด้าดีกว่า ให้โฟมิคานโดนไล่ไปก่อนนะ จะโดนฟาดปะ ไม่น่าโดน อ้าวโอ้โหเกิดไล่ เฟิงอันนั้นนี่คือจบหีไปแล้วละ อ้าวทำไมเขาฉีกกันนะ เขาฉีกแบบปลาไหลแล้วอ่ะคนนี้ ตัวเองจะตายอยู่แล้วยังจะมาเล่นอีกไม่ได้จะเสียหมายปะคิดว่า เข้าไปสิเพื่อน ทางนี้ มันต้องกลับปีไปเขาจะกลับทางเดิมให้ได้ เรียบร้อย สวย เขาต้องวิ่งตรง วนไม่ได้ ไม่เนี่ยทันอยู่ผมน่าจะทันอยู่ <laughs> เรียบร้อย เอาครับ ตัวไปแฟดปะไม่น่าใช่ ไม้หมดไม้หมด ไม้หมดโอ้โหเจ็ดแค่ เฮ้ยไม่ทันไม่ทันโอ้โห โอ้โห ครับพี่
Hey, wow, cannot. Hard that one.
Try to reach her.
Okay. No worry, it's fine.
Oh my god, instantly.
Left side, left side.
No, I will block for forever.
You can take hit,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  take hit.
Eternity.
No, bro, the hook is right next there.
Take, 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 just take hit, take hit.
The hook is just right there. The hook is just right there, bro. <laughs>
Yeah, just take the hit. Don't worry.
Take another hit, take another hit, take another hit.
<laughs> Thank you.
Take another hit, take another hit.
<laughs> Oh my god, you guys the best.
Take another hit, take another hit, take another hit. No, don't let our boss die.
Oh my god, you
Nice.
Oh.
Go, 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 go.
guys the best. Thank you. <laughs>
Just go, just go, just go, just go.
Thank you.
ได้เลยเครื่องมัน5เครื่องอยู่นะคุณมึง คือเครื่องมัน5เครื่องอยู่อ่ะ ยังจะแบบ เอ๊ะไม่โดน ยังจะติดเล่นกัน <laughs> ลบสาวเพื่อเขาคนเดียวไอ้นี่มันแบกสาวเว้ย คือเล่นอย่างกับเครื่องเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วอ่ะไหนมาแบกสาวอย่างนั้นเลย ยอมล้มสาวเพื่อเธอคนเดียวสร้างสุดยอดอะไรจริงเห็นโทเทมผมค่ากว่า เอาแล้วดึงจะปล่อยตายเหรอเอา เธอนะเธอรอดได้เลยนะเราตาย3คนได้ไม่เป็นไรหรอกแค่เธอรอดคนเดียวน่ะฉันก็ดีใจมากแล้วเอาช่วยอยู่อ่ะนี่ก็ไม่ช่วยแล้วเนี่ย ครับพี่ เอ้ยไม่รอดโอ้โหวิ่งไปชิบหาย อ๋อ เจอแล้ว พลังแห่งอิสตรียังไงล่ะมา รู้จักพลังอิสตรีหรือเปล่า เข้าตู้กับตัวนี้เนี่ยนะ
No, spicy.
<laughs>
You want to help him?
Oh my god, I hook, quickly, I hook her, I hook the hook
Okay, okay.
Guys, what if I just go in the locker?
just hook.
Shh.
And
Come, come, come. We must go and save.
<laughs>
yeah. Oh, that's
No.
อ๋อปกติเขาเล่นกันสนุกอยู่ใช่ไหมอ๋อโอเคเขาก็น่าจะชอบในสไตล์แหละ คือสไตล์แบบขอให้ได้แกล้งผีอะก็สนุกแล้วประมาณนั้นโอเคสไตล์ใครสไตล์มัน ตายใครตายมัน ยังอยู่นี่อยู่เลยเนี่ยนี่ไง จริงตายใครตายมันฮะ ถ้าเกิดเขาชอบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นที่ถูกต้องของเขาแล้วก็คืออย่างน้อยก็ได้บูลลี่ผีได้ส่องไฟผมได้แกล้งผมได้แบบได้บล็อกช่วยเพื่อนอย่างเงี้ย ก็มันก็ได้แต้มในส่วนนี้อยู่ เพราะว่าการเล่นเกมนี้มันไม่มีส่วนไหนผิดถูกประมาณนั้น อ้าวนึกว่าจะถึงไม่ถึงเฉย ผมกระดักหนาปักซ้อยมาก่อน เตะ นี่ไง ดักหนาปักซ้อยมาก่อน
Hey, careful ah. Sorry, I run past you guys.
oh, it's fine, it's fine. He won't come here, don't worry. Confirm.
GG, although I die so fast.
Oh my god. What the
พี่เดี๋ยวคนรอส่งไปแม่งเอ้ย
Nice splash.
Ah, nice try, nice try.
<laughs> He's like, no.
เล่นกับเขาหน่อยแล้วกัน มีอะไรถ่วงดีบ้างครับตอนนี้อะโทเทมเนี่ยก็ถ่วงกันนะถ่วงโคตรแต่มันต้องมีคนถอนเทมก่อนอะ มิสเตอร์แคนดี้ กลับไปสิเพื่อนกลับไปหาคนที่เรารัก <laughs> มาตรงไม้ก็ไม่ได้ ว้าวโอ้อยู่นู่นอยู่นู่น คือเหมือนโหมดนี้เป็นโหมดถอนโทเทมอะโอ้โหเครื่องนั่นก็จะติดนะ เครื่องนี้ก็จะติดนะเครื่องนู่นก็จะติดคือตอนเนี้ยเหมือน เครื่องเหลือประมาณ2เครื่องอะตอนเนี้ย
FC Peeyin so handsome has just donated 35 บาท
ครับ เฮ้ยเจอละเจอละ เจอรอย โจ เข้าหน้าหามาก่อน <laughs> มันโหได้ไงวะน่ะ อยู่ครบ4คนนะโอ้โหอยู่ครบ4คนเลย สตีฟเมื่อสามคนนี้ผมก็เจอแกล้ง killer นะเจอเมื่อวาน2ทั้งเกมผมก็เลยจัดให้ทั้งเตียวหอ คือเข้ามาสายแบบสายคอนเทนต์คือไม่ได้สายเอาแบบเอากะรอดกะเอาชนะคือเอาแบบคอนเทนต์ตึงๆ โอเค GG GG ถ้าเขาสนุกผมก็สนุกแล้วกันดูเขาดินี่ไงเขาก็ตอบมาเนี่ย XD XD เขาบอกเขาสนุกก็คือสนุกนั่นแหละก็ตามนั้นคือเขาสนุก เราก็สนุก